นี่ครับเพื่อนๆ ปุ๋ยคอกของเราประมาณ ห้า กิโลนะครับเด้อแล้วก็เอ่อปุ๋ยยูเรียเนาะปุ๋ยยูเรีย <laughs> ปุ๋ยยูเรียจักเอ่อสองยุบเนาะครับเนาะเพื่อนๆเพื่อว่าเร่งให้ต้นไผ่เพิ่นอันนั้นเนาะ นี่ครับ ต้นไผ่เพิ่นเอ่อเขียวเนาะครับเนาะแล้วก็เอ่อให้เพิ่นออกหน่อได้กินเนาะครับเนาะช่วงฤดูเอ่อฝนตกเนาะครับเนาะเพื่อนๆให้เด้นี่ครับส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายครับเพื่อนๆแล้วก็อ่าต้องใส่ถุงมือนะครับเด้อแต่ว่าผมเอ่อหยิบปุ๋ยยูเรียบ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปใส่กันเนาะครับเนาะใส่เอ่อปุ๋ยต้นไผ่เลี้ยงเนาะครับเนาะเพื่อว่าให้เพิ่นออกหน่อได้กินเนาะครับเนาะเพื่อนๆไปครับ ไปกันเลยครับพอได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเราก็หิ้วกระแป้งเนาะครับเนาะหิ้วกระแป้งต่องแลงๆเข้าไปในป่าไผ่เนาะครับเนาะเอ่อยุงจะหลายแน่เด้อครับเด้อเพื่อนๆยุงจะหลายแน่แต่บ่เป็นหยังเนาะครับใส่เสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวเด้อครับเด้อเอ่อเพื่อว่ากันยุงกัดเนาะครับเนาะเพื่อนๆอ่าครับใส่ไปแล้วกอนี้ โอ้เหลือกอกอที่ห้ากอที่ห้ายังบ่ได้ใส่โอ้บักม่วงก็โอนโตนเอนเตนอยู่เด้อครับเด้อเพื่อนๆ <laughs> เออ จั่งใดเนาะผลผลิตการเกษตรของเราเนาะบ่เป็นราคาแต่ว่าเอ่อ เราก็ต้องมาแปรรูปเนาะครับเนาะเพื่อนๆเออเราก็เคลียร์เคลียร์อันนี้ออกก่อนเด้อครับเด้อ เคลียร์ใบไผ่ออกก่อน เคลียร์ใบไผ่ออก เอ่อเพื่อว่าเอ่อเราจะได้โรยปุ๋ยเนาะครับเนาะเพื่อนๆ โรยปุ๋ยเพื่อว่าให้เพิ่นรากเพิ่นเอ่อ ได้สารอาหารของปุ๋ยเนาะครับเนาะนี่ ครับเพื่อนๆโชคก็มาซอย เคลียร์ออกครับ แต่ก็ชุ่มอยู่เด้อครับเด้อฝนตกเมื่อคืนนี่ ดินชุ่มอยู่ โอ้ย ใบไผ่หลายๆครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเนาะใบไผ่ นะครับ เคลียร์ออก นี่ครับ เราก็ โรยๆๆนะครับเด้อ โรยๆตามเอ่อเหง้าเพิ่นเนาะ ราก ให้รากเพิ่นได้รับสารอาหารเด้อครับเด้อ ปกติเราจะรดเนาะ ปกติเราจะรด ช่วงหน้าแล้ง รดน้ำวันเว้นวันเนาะครับเนาะ <laughs> หรือเช้าเย็นก็ได้ครับเอ่อเพื่อว่าเอ่อให้เพิ่นออกหน่อเร่งให้เพิ่นออกหน่อเนาะนี่ครับบ่มีหยังหลายครับ ง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ แล้วเราก็กลบเนาะครับเนาะ กลบ กลบกลบเพื่อว่าเอ่อให้เพิ่นเอ่อ บ่ให้สารอาหาร ออกเนาะครับเนาะแล้วก็เอ่ออบไว้ให้เพิ่นร้อนเนาะครับเนาะเพิ่นก็ออกหน่อ นี่ครับ เออ แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องตัด ตัดต้นออกพร้อมนะครับเด้อต้นไหนที่ว่าสีเหลืองๆเนาะครับเนาะต้นสีเหลืองๆแล้วก็ ที่ว่าเอ่อเพิ่น แก่จัดเนาะครับเนาะ ตัดออกตัดออกแล้วก็เพิ่นเพิ่นจะออกหน่อเร็วเนาะครับเนาะเพื่อนๆเป็นการเร่งเร่งให้เพิ่นออกหน่อนี่ครับ ยังบ่มีใบเลื่อยมาตัดครับ ถ้าใส่พร้าน่ะมันเมื่อยครับ ใบเลื่อยก็แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเลยครับเนาะตัดออกตัดออกเลยสบาย ต้องสั่งในแอปนะครับเนาะ นี่ครับเสร็จแล้วครับ <laughs> จะเป็น เสร็จตามขั้นตอนครับ เหลือฝนเทลงมานะครับเนาะ ถ้าฝนบ่เทลงมาเฮาก็ใส่น้ำหดเอานะครับเนาะ กะหาต้นนะครับเนาะเสร็จสมบูรณ์ครับ เออถ้าเพิ่นออกหน่อนี่เฮาก็มีอยู่มีกินเนาะครับเนาะไผ่ เอามาแกงเอามาหมกแซ่บนะครับเนาะเอามาเออเขาฮ้องหยังก็ เออ เอามาเคียนเคียนเคียนเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะครับเนาะเออได้กินเอ่อหลายมื้อเนาะครับเนาะไผ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เสียง่ายเนาะหน่อไผ่เนาะ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับแต่ยุงหลาย <laughs> เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ นี่ครับ ขอบคุณมากๆครับ